แตกตุ้ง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 
สวัสดีคนว้าวทุกคนด้วยนะครับไป ELYTRA กัน นี่ไง ELYTRA
โคตรเท่
แตก
แตก ELYTRA ไม่ใช่เลวิลินใช่ป่ะ อ้าวแตกอ้าว เฮ้ยตีกันข่าวได้ไปอีก ไฮลี่เองไปดูคลิปมา
เอาเฮ้ย
ในดูคลิปมาแน่ๆเลยเนี่ย ชัวร์ ใครมันจะอยู่ดีวิ่งวิ่งมาเตียงข่าวเลยว่า ในดูคลิปมาละไฮลี่นายไม่ใช่คนงั้นคนงั้น เนี่ยแล้วไฮลี่แบบดูหมดแล้วไฮลี่แบบผ่านแบบฟลืบฟลืบฟลืบเลยแบบดูหมดแล้วไง แล้วเขียนว่า easy ตอนจบ บอกว่าพี่ยังไม่ผ่านแล้วผมผ่านไปสิบด่านแล้ว เอา เอาเฮ้ย ไต่ไต่เถาวัลย์มาดิวะ
สวยพี่สวย
มาเลย ไปไปไปเอาให้
มันกำกา
มาแล้วสตีฟมาสตีฟมาแล้ว yes อีต้าโอ้เหยียบแล้วได้อีต้า ไปสีส้มกันเลยแล้วกัน ฮะ บินกู้โลกโอ้สุดยอดไปเลยประตูมันยังไม่เปิดอะเมื่อกี้หัวหัวหน้าชนประตู อ๋อ ว่าไง มีอะไรข้างล่าง อ๋อ ลอดรูให้ครบ สาม สี่ แปดโอเคเปิดหมดละ มาละคราวนี้ก็จะได้เล่น สีส้ม เป็นอันแรก ฮึบ
เอาเฮ้ย
ไปแล้ว ว้าว adventure หนึ่ง อ๋อพอเก็บเราได้ไอ้นี่ ได้พลุโอ้สุดยอดแล้วเรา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 เลย เลยช่างไหม สาม อืด อืดนรกนรกนรกสี่อืดโอ้โหลาวาลาวา พลุไม่ไม่น่าใช้เท่าไหร่เอ้า เอ้า what the fuck อยู่ดีเมื่อกี้อยู่ดีก็ อยู่ดีก็ค้างแล้วอยู่ดีก็ตกตายไม่นะ นานกาฟืบ what เฮ้ย อะ ฮะ เออ นี่เราเราเล่นเสร็จเราอาจจะเป็นเซียนELYTRA อาจจะบินเล่นหา Entity ได้แบบฟินเลยมีผู้ศูนย์ดอกแต่เราสามารถบินหา Entity ได้สิบอัน ได้สิบสิบเมืองฮะ
ไม่ใช่
โคตรเท่
เสียงตีดึงมาจากไหน
โคตรโคตรโคตร โคตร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 
โอ้สีต่อไปสีอะไร สีน้ำตาลโอเคป่ะ เฮ้ยแบบไม่โหลดโอเคโหลดละหนึ่งทับแปด ปึ๊บ มีแค่หนึ่งเหรอ โอ้ โอ้โหต้องพยายามเชิดหน้าชูตาในสังคมไว้ใช่ไหมเนี่ย นี่คือฟาแลนด์นี่หว่า แปด เฮ้ย ช่างวงแม่ง เอื้อตก ตึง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  ตึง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 เอ้ยโหลดดิ dropper นี่อะไรเนี่ย dispenser นี่หว่าไม่ใช่ dropper เฮ้ย โอ้ย
สวยพี่สวย
คือดีอ่ะคือดี
คือดีเกินฮะผ่านแล้วล่ะ อะ ว่าทำไมวับกลับมา
สวัสดีครับ
เมื่อกี้กำลังลอดวงอยู่ดีก็โดนวับกลับ เฮ้ยผ่านแล้วใครผ่านไฮลี่อะ จบไม่จบ
สวยพี่สวย
อีกกี่อันดูก่อน ไปไปดำกัน boss battle เนี่ย เอา โอ้ space โอ้ดวงอาทิตย์ map ไม่โหลดอะ โหลดสิแม่งมีเศษนี้เต็มเนี่ยแม่งแบบแม่งไม่โหลด
ประจำการ
ไอเศษดาวกระจาย น้ำเนี่ย เลยเนี่ยดาวเหลือง ทำไมพี่ต้องย่อตามด้วยวะ บินย่อตามเฮ้ยลบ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  เฮ้ยนี่อยู่วนไป ไงต่ออ่ะ อ๋ออยู่นู่น
สวัสดีครับ
ใช่ไหมใช่ไหม เอ้านี่จุดเริ่มต้นโอ้ย แล้วอันไหนอันสุดท้ายวะ อันสุดท้ายอยู่ไหนอ๋ออ๋อรูนี่ไม่ใช่รูทางกลับเลยเนี่ย นี่ไงอ๋อไอ้โลกเอ้าเอ้า เอ้า แล้วเมื่อกี้ก็นึกว่ารูทางกลับไอ้เราก็เลย
สวยพี่สวย
ไอ้รูนี่คือรูโลกอะไรไม่เห็นแต่รูตอนนั้นนะไอ้ตอนนั้นไม่มีแต่รูไม่เห็นดวงอาทิตย์ ไปครับ เราลัดลัดวงลัดเลาะวงวงเลาะลัดไปเลย โอ้ยคันคันจักแร้เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ จบ อ่าไม่จบเหลืออีกไฮลี่
สวย สวย
โอ้ยคันจักแร้ ต่อไปสีอะไรสีเขียวป่ะ
เอาเฮ้ย
แบบแมปคันจักแร้ โอ้ถ้ำ โอ้ต้นไม้ เอออันนี้อันนี้อ่ะ ในข้าม ในต่อแบบมันไม่โหลดทะเล เห็นแต่น้ำ นี่เหรอ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไอ้ตรงไอ้ตรงน้ำนั่นคือทางให้เราไปกดปุ่ม ต้องไปเก็บไปครบแปดอัน
ตอนนี้คือคือพี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็งงสิครับ สีเอ้าพลุไม่เอ้าพลุไม่ทัน เราเหลือแค่สามแมปแล้วนี่แมปนี้ แล้วก็ arena แล้วก็ puzzle แล้วก็ boss battle นี่ไงเจ็ดเจ็ด
คือดีอ่ะคือดี
แปด ฮืดฮืดแปด พุ่งสู่ ความเป็นไทย เออเออกดปุ่มอ้าวแม่งไม่ได้กดไอ้นี่ไปต่อสีฟ้า
มันกำกา
อู้ ไพเรต เอาพลุมา ใต้น้ำ บ้า ดูคลูคลู เอาเข้าลงมาแป๊บเดียวเออนี่ไง
โคตรเท่
ลงไปในน้ำโอ้น้ำล้วนๆเลยเนี่ย อ๋อ เออไม่เล่นตามแบบเขาแล้วเราเอาเอา what อันดีไซน์ เมื่อกี้เห็นแวบๆอ๋อนี่ไงโอเค หก อะไรอันไหนอีกตรงไหนนู่นไง
สวยที่สวย
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดก้ม อ๋อนี่ไงอันนี้คือหรือไม่อันสุดท้ายสิอันที่แปดอะ
เอาเฮ้ย
ลองตามเดินตามเดินตามทาง ตามคำสอนน้อมนำคำสอนอีไลต้า มาปรับใช้
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงกลางเอ้ย โตโต โตโต ไปเลยโคล่า เอ้ย แม่งไปต่อเขียวเข้มอ้าว เดินได้เนี่ยนี่ไงเขียวเข้มแล้วก็ม่วงอีกแค่สองอันเท่านั้น ไปเขียวเข้ม เฮ้ยอันนี้หมุนเรื่อยๆเลยปะเนี่ย โอ้ไม่แหละ โอ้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 เกือบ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 ทำไมพี่ต้องเอียงตามด้วยวะ เย่แปดแล้วจบ ไปม่วงไม่จบ ม่วงนี่แหละสุดท้ายตามสีมัน ไม่จบ วันนี้ต้องจบจบเกมเลยต่างหาก อุ้ย
มันกลับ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 กลับมันกลับกลับมันกลับกลับ
แมปแม่งไม่โหลดไม่เห็นเว้ย อยู่ไหนวะที่สอง วันนี้ให้เรามาหา หาวงในเมือง วงสองอยู่ไหนวะไฮลี่ อ๋ออันนี้โอเค โหลดสิโหลด โยนโยน อากชนอดิไซ น้อมนำคำสอน
แตก
สี่ ได้ไงต่อเลี้ยวยังไง ห้าไงต่อ ทางไหน ทางไหนถูกต้องเพราะแบบไม่โหลดทางนี้แล้วกัน อ้าวไม่ใช่ทางนี้ งั้นเอาเอาผู้ก่อน หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดอีกอัน อีกอันอยู่ที่ไหนล่ะนี่ นู่นล่ะ ไม่ไรเอาพลุไปก่อน เอาพลุ เอา what the fuck เมื่อกี้ ผ่านวงแล้ววาร์ปกลับคืออะไรเนี่ยไอคนสร้างแบบมาคุยกันดิเจอ ประตูเอา ประตูอยู่ไหนเผื่อไว้ก่อน ตามสายน้ำกลับไปเอาเอ้ยแปดแล้วโอเค ไปเจอที่ไหนแล้วน่ะ ตามสายธาราน้ำไป
แตก
อือเฮือ แถวเมืองท้ายๆเหลืองเหลืองยังเอาเหลืองยังไม่ได้เอาอ่ะเนี่ยอันนี้กูเมื่อกี้สุดท้ายแล้วนะ มาดูอุตส่าห์ดีใจ อุตส่าห์ดีใจเกอร์ โอ้สายรุ้ง โคตรไม่โหลดเดือ โคตรไม่โหลดโหลดฮัลโหล เฮ้ย ไปไม่ตกวอย อ้าวกดพลุ
สวยพี่สวย
กดพลุมันก็ไม่ให้กดอีก กด ค้างอะมั้งเนี่ย กดพลุ ไม่ โอ้วอยห้า บะ วอย เฮ้ยลงวอยไปสิ อ๋อมันอยู่ตรงเอเธอร์นี่ว่ะไอประตูเอาพลุมา โบอยู่กลางกังหันเลย โคตรเกลียนน่ะ
มันกลับกัน
เออเจ็ดแล้วกังหันได้แล้วไปทางไหนต่อ
สวยพี่สวย
อ๋อกังหันอีกอันอยู่ข้างบนข้างบนไฮลี่ ไฮลี่ โอ้ไม่นะไฮลี่ แต่เรารู้แล้ว ฮึดฮึดแปด เอเธอร์เอเธอร์ เอเธอร์พาราไดเอเธอร์พาราได
สวยพี่สวย
เออ เอ้ย ครบยัง มีอะไรเอ้ย บอกมันเด้งขึ้นมาแล้ว ลงไปลงไปแม่งเลย ฮะ ทำอะไรอ่ะให้ลงมาข้างล่างอ่ะ วัดมีรูไปตรงกลาง อ๋อเรือ เรือ เรือเรือแล้วไงวะ มีเรือแล้วมีทำไมไอเรือนี่ไม่มีอะไรขึ้นเรือได้ มีปุ่มในเรือด้วย ไปดูแบบ มีบ้านเออไหนต้องไปดูละ โอเคลงเรือมาแล้ว อืมโอ้ ไอคนนี้ใช่ไหมคนสร้าง ไอคาเมเลียน เอ๊ะ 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 ซึกบะ โซ สี่สองนาทีนะแต่รู้สึกว่ามันยาวนานมากๆเลยว่ะ ไอหน้ากบ เอาอ๋อ แต่ได้คนเดียว เออ อีหลายตาคอมพีทจบจบ จบ จบคลิป